คฤหาสน์สุดหรูหราอลังการทุกมุม ชีวิตดุจเจ้าหญิงสวยและรวยมาก เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่สวยมากๆเลยค่ะสำหรับสาวแคท ซอนญ่าสิงหะ นักแสดงนักร้องนักธุรกิจทางช่อง 7 ที่วันนี้เราจะพาทุกคนไปส่องบ้านหรูของสาวแคทพร้อมกับประวัติของเธอกัน โดยแคทเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการเป็นศิลปินคู่ดูโอ จากค่ายเพลงกามิกาเซ่แคทแพทจนในปี 2556 เธอได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับทางช่อง 7 ก่อนที่แคทจะมาเป็นนักแสดงช่อง 7 เธอได้ร่วมขึ้นแสดงในคอนเสิร์ตรวมศิลปินของค่ายในชื่อกามิกาเซ่เวฟคอนเสิร์ต ต่อมามีซิงเกิลแรกตามมาในชื่อเพลงไม่ชอบผู้ชายในปีเดียวกัน ช่วงปลายเดือนมกราคม พ.ศ. 2554 ได้มีซิงเกิลที่ 2 คือคนขี้ลืมไม่ลืมเธอ และช่วงปลายเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2554 มีซิงเกิลที่ 3 คือเริ่มวันไหนจบวันนั้น ในกลางปี พ.ศ. 2555 แคทแพทได้ออกอัลบั้มใหม่ชื่อว่า Front Row และแคทได้หมดสัญญากับค่ายกามิกาเซ่แล้ว ปัจจุบันแคทยังมีผลงานในวงการออกมาให้แฟนๆได้เห็น และเธอยังเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า J S Brand และเป็นเจ้าของร้านอาหาร Automato Restaurant and Bar ในซอยสุขุมวิท 24 ด้วย นอกจากนี้ทางครอบครัวของเธอยังทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า ดังนั้นครอบครัวของเธอจึงถือได้ว่าเป็นครอบครัวนักธุรกิจที่มีฐานะมากๆค่ะ